สวัสดีครับ วันนี้มาดูรายรับของสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ อันนี้เป็น สองสนามนะครับ ก็คือ ในร่มหนึ่งแล้วก็กลางแจ้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทางลูกค้าที่ ให้สามารถเปิดเผยข้อมูลได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าต้องขอบพระคุณมากนะครับ เป็นลูกค้าของเราที่ ทำไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้ยอดเงินนะครับ ยอดต้องบอกว่าเป็น ยอดขายนะครับ เพราะว่า รายรับเนี่ยเราต้องบอกว่าเราไม่เราไม่รู้ว่าต้นทุนเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้นทุนแต่ละประเภทเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะของกิน ของใช้เครื่องดื่มอะไรเนี่ยเราไม่ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า เรารู้ยอดขายนะครับ ที่ผมเคยได้คุยกับลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็เป็น ลูกค้าที่ต้องบอกว่า ผมก็ได้เรียนรู้จาก ลูกค้าท่านนี้เยอะพอสมควรนะครับ ในเรื่องของ การจัดนะครับ การจัดสถานที่นะครับ การจัด location นะครับ เอานี้เรามาดูกันก่อนว่า รายได้เนี่ยนะครับของ ลูกค้าเนี่ยนะครับมาจาก สี่ส่วนนะครับสี่ส่วน แล้วก็ส่วนจริงมันมีห้าส่วนเนาะแต่ส่วนที่ห้าเนี่ยจะเป็นส่วนสรุปว่า รายได้ทั้งหมดเนี่ย ได้มาได้ยังไงนะครับ ได้ได้มาเพราะ ข้อสรุปข้อที่ห้านะครับ แต่ว่าต้องต้องบอกเสมอครับว่าเเจ้าของสนามคุยกับผมเนี่ย เอ่อแกเป็นรุ่นพี่ผมผมก็ถือว่าเป็นได้รับการเรียนรู้นะครับ เหมือนว่าเหมือนบอกผมนะครับว่าเสมอว่า เอ้ยต้องทำให้มันดีนะ แล้วก็ลองให้เขามาใช้บริการเราก่อน ถ้าของเราดีจริงเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมาใช้บริการเรา นะครับ อันนี้คือลูกค้าพูดกับผมก่อนเลยนะครับ คราวนี้มาเข้าสู่รายได้หลัก รายได้หลักนี่มีห้าข้อนะครับ ข้อที่ห้าเป็นข้อใหญ่มากนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไล่ทีละข้อแล้ว ค่อยมาสรุปแล้วกันนะครับ ข้อหนึ่งคือการให้เช่านะครับ สนามฟุตบอลเนี่ยให้เช่าเนี่ย เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ข้อที่สองให้เช่ากิจกรรมนะครับ การให้เช่ากิจกรรมเนี่ย นะครับ ก็จะมี บริษัทต่างๆ เข้ามาจัดงานการแข่งขัน หรือว่าจัดงานเทศในเทศกาลต่างๆ อันนี้ก็เป็นรายได้นะครับ ครับผมก็ข้อที่สามนะครับก็ จะเป็นการทำ Academy นะครับ การทำ Academy เนี่ยก็ มีส่วนของเดี๋ยวนี้ Academy เนี่ยนะครับ น้องๆเด็กๆเนี่ยนะครับโอ้เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าฝีมือเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะครับ ตั้งแต่รุ่นอายุสักแปดขวบขึ้นมานี่โอ้โหเก่งนะครับ ผมไปเคยไปนั่งดูมานะครับ หลายๆ Academy ค่อนข้างเก่งมาก แต่ว่า มันก็จะทำให้คนเข้ามาใช้เยอะนะครับ ผู้ปกครองเข้ามา อันนี้ก็จะเป็น เรื่องของรายได้ที่ผมบอกว่าเป็นข้อห้า นะครับ ข้อที่สี่นะครับ การจัดการแข่งขันโอ้โหอันนี้ต้องบอกเลยครับว่า เป็นเรื่องที่ถ้าทำได้ทุกอาทิตย์นะครับ รายได้ที่เข้ามาทั้งเรื่องของ เอ่อการขายอาหารนะครับขายเครื่องดื่มนะครับ ที่เราขายของอยู่ข้างในเนี่ย เราขายได้ นะครับ แล้วถ้าเราจัด เอ่อ เขาเรียกว่า มีหลายรุ่นนะครับ หลายระดับเนี่ยนะครับ การขายสินค้าก็จะได้คนละแบบนะครับ เด็กก็ขายได้แบบหนึ่ง วัยรุ่นก็แบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอาวุโสก็อีกแบบหนึ่งนะครับ คราวนี้มาถึงข้อสำคัญนะครับ ข้อสำคัญเนี่ยนะครับ ของรายได้นะครับ อันนี้คือของรายได้ของสรุปเลยนะครับ ของรายได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นให้เช่าสนาม ให้เช่าทำกิจกรรม ทำอะคาเดมี่ จัดการแข่งขันนะครับ รายได้หลักเนี่ย มาจากการขายสินค้า ขายอาหาร ขายเครื่องดื่ม ที่อยู่ในสนามนะครับ อันนี้เป็นรายได้หลักเลยนะครับ น้ำกับเครื่องดื่มเนี่ยนะครับ ที่เจ้าของสนามบอกว่าแจ้งผม เอ่อ ที่คุยกับผมนะ เล่าให้ฟังเนี่ย ก็คือเขาแกก็ขายในราคาปกตินะครับ ขายเท่าคนอื่นนะครับ ที่ไม่ต้องเดินทางไป เอ่อ ออกไปซื้อข้างนอกมา มาทาน หรือว่าไม่ต้องหิ้วมานะครับ อย่างที่สองอาหารเนี่ย เราต้องบอกว่านักกีฬาเนี่ยเหนื่อยนะครับ บางทีเราต้อง เอ่อ หนึ่งก็คือเรื่องของความอร่อย นะครับ อาจจะไม่ต้องอร่อยมากนะครับ แต่ว่า เราก็ให้เขาเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่านักกีฬาเพอ แข่งขันแล้วฝึกซ้อมแล้วเนี่ย บางทีหิว นะครับ เราก็ให้เขาเยอะนิดนึงนะครับ เขาจะได้ไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกนะครับ อาหารเครื่องดื่มนะครับ คราวนี้ เรามาดูกันว่าการจัดพื้นที่รองรับ ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยนะครับ มันมีเรื่องของการจัดพื้นที่รองรับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่ เจ้าของสนามเก่ง สนามดี พื้นที่จัดรองรับเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถนะครับ พอหรือเปล่า มีสองสนามเนี่ยต้อง นะครับ เขามีมาทั้งหมดกี่ทีม มีการแข่งขันเนี่ยนะครับ บางทีวนทีเนี่ยเป็นร้อยคันเลย พื้นที่จอดรถเราพอไหม จอดง่ายไหม นะครับ สะดวก แล้วก็ปลอดภัยหรือเปล่า ไม่ได้บอกว่าหรูหรานะครับ สะดวกปลอดภัยไหมนะครับ มีที่จอดเพียงพอไหม โอ้โห อันนี้เรื่องสำคัญ สนามนี้เป็นสนามต่างจังหวัดด้วยนะครับ ต้องบอกนะครับ ก็ ที่จอดรถเนี่ยนะครับ แกเพิ่มเป็น สองสามไร่เลย นะครับ แต่ว่าถ้าในกรุงเทพอาจจะลำบากนิดนึง แต่อันนี้ให้เป็นไกด์ไลน์นะครับ มีการจัดนะครับ อุปกรณ์ไลฟ์สดไว้ให้นะครับ เดี๋ยวนี้ต้องบอกไว้ว่าไม่ว่าจะการจัดการแข่งขันทำอะคาเดมี่มีเรื่องของการถ่ายทอดสดนะครับ เพื่อที่จะโปรโมทนะครับ การแข่งขัน ทัวร์นาเมนต์นั้นๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางสนามจัดไว้ให้เลย แสงสีเสียงนะครับ ฟังชัดเจนนะครับ มีโปรมีจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆมาให้จอหนึ่ง เอาไว้รองรับ เวลาจัดการแข่งขันเสร็จแล้วมีการหลัง หลังจากที่แข่งเสร็จอาจจะมีงานเลี้ยงนะครับ บริษัทเนี่ยบางบริษัทอาจจะมาเช่าเพื่อจัดกิจกรรมแล้วก็มีงานเลี้ยง ก็รองรับตรงนี้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องออกไปนั่งข้างนอกเลยนะครับ เพราะว่ามีเครื่องเสียงพร้อมร้องเพลงได้ร้องคาราโอเกะได้มีจอมอนิเตอร์ใหญ่ นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะ แปลกใหม่นะครับสำหรับผมเนี่ยก็คือ น้อยสนามที่ทำแต่พอทำแล้วเนี่ย เขาถึงได้รายได้เจ็ดหลักต่อหนึ่งเดือนนะครับแต่ต้องแต่ต้องบอกว่าไม่ได้ทุกเดือนนะครับ บางเดือนแกก็บอกว่าไม่ได้นะครับแต่ว่าบางเดือนที่มีจัดแข่งขันบ่อยๆนะครับมีเทศกาลนะครับมีคนมาเช่าจัดกิจกรรมบ่อยๆเนี่ยเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะได้ ได้จากเรื่องการขายของ การเช่าสนามนะครับต่อชั่วโมงเนี่ย ถ้าบอกว่าเจ็ดหลักต่อเดือนเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ นอกจากเรื่องของการขายสินค้าขายอาหารขายเครื่องดื่มขายของกินนะครับเรื่องพวกนี้ นี่แหละครับที่ทำให้ได้เจ็ดหลักต่อเดือน เดี๋ยวผมจะมี รอติดตามชมต่อช่วงต่อไปนะครับว่าเดี๋ยวจะมี ปีละเจ็ดหลัก รายรับนะครับบริหารยังไงนะครับอันนี้เอาแบบ สุดไปก่อนเลยนะครับแต่ว่าถามว่าสุดแบบนี้ ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าของด้วยนะครับแล้วก็แต่เจ้าของที่นี่เขาแก connection ดีนะครับ แต่ว่าถ้าตัดฟังก์ชันอะไรหลายๆฟังก์ชันเข้าไปหรือว่า ทำแบบ อาจจะ ไม่ได้ connection ดีมาก นะครับ ปีหนึ่งเจ็ดหลักก็มาหาได้ เดี๋ยวผมจะมาคู่ได้ฟังในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ